สวัสดีครับนักเรียนสำหรับใน อี พี นี้นะครับเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขกันนะครับนะครับ ซึ่งในการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขนะครับคุณครูเนี่ยอยากจะพานักเรียนนะครับมารู้จักบล็อกคำสั่งอยู่ด้วยกันสองบล็อกคำสั่งนะครับ ซึ่งบล็อกคำสั่งที่ว่า if then นะครับกับ if then else นะครับ ซึ่งบล็อกคำสั่งนะครับสองบล็อกนี้นะครับจะอยู่ในกลุ่มของกลุ่มบล็อก control นะครับอย่างครูพานักเรียนพามาดูในโปรแกรมนะครับอ่ะเข้าโปรแกรมแป๊บนึงนะครับ เรามาดูกันซิว่าตัว if then กับ if then else เนี่ยอยู่ตรงไหนกันนะครับอตอนให้นักเรียนเข้าโปรแกรม Scratch นะครับ คุณครูบอกว่า นะครับมันจะอยู่ในกลุ่มไหนเอ่ย กลุ่มบล็อก control นะครับซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้นักเรียนก็เลื่อนหาดูนะครับอ่ะอยู่ตรงนี้ไงนะครับก็จะมีตัว if then นะครับ if then else นะครับซึ่งเราจะ ใช้สองตัวนี้นะครับในการเขียนโปรแกรมแบบแบบมีเงื่อนไขนะครับส่วนในส่วนของตัว forever ครู ตัว forever เนี่ยครูได้สอนไปแล้วนะครับและในสัปดาห์ถัดไปเนี่ยครูจะสอนเกี่ยวกับการใช้ repeat until นะครับ อ่ะนักเรียนลองลากมาดูนะครับอ่าจะมีตัว if then กับตัว if then else และทีนี้สองตัวนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าสองตัวนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับอ่ะตัวแรกนะครับอ่าเราเนี่ยจะมารู้จักกับ ตัวของตัว if ก่อนนะครับ if then ตัวนี้นะครับนักเรียนจำไว้เลยนะครับว่า if then เนี่ย นักเรียนเห็นเห็นตรงนี้ไหมอ่าตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือเป็นตัวที่เราจะใส่เงื่อนไขเข้าไปนะครับให้มันเนี่ยตรวจสอบนะครับอ่าให้มันตรวจสอบนะครับซึ่งเงื่อนไขตรงนี้ถ้าเงื่อนไขสำหรับบล็อก if นะครับถ้าเงื่อนไขเป็นจริงอ่าสมมุติว่าเงื่อนไขในนี้เป็นจริงนะครับมันก็จะทำ ในบล็อก if ตรงนี้นะครับอ่าแต่ถ้าเกิดบล็อกในเงื่อนไขตรงนี้ครับไม่เป็นจริงนะครับมันก็จะทำในบล็อกคำสั่งถัดไปนะครับแต่ถ้านักเรียนไม่มีบล็อกคำสั่งถัดไปมันก็จะไม่ทำอะไรเลยนะครับเช่นตัวอย่างนะครับคุณครูบอกว่า ถ้าตัวเขาเนี่ย มากกว่าห้านะครับให้แสดงคำว่ามากกว่าห้าอ่ะส่วน count อ่ะตรงนี้นะครับจะเป็นเงื่อนไขว่าเออตัวเลขที่กรอกเข้ามาเนี่ยมากกว่าห้าไหมถ้าเกิดมันมากกว่าจริงนะครับโปรแกรมก็จะแสดงคำว่าอะไรมากกว่านะครับอ่า ทีนี้มาอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวนึงก็คือ if else if else ก็เหมือนกันเลยแค่มี else เพิ่มขึ้นมาก็คือจะตรวจสอบเงื่อนไข ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงจะทำนะครับใต้บล็อก if แต่ถ้าเกิดเงื่อนไขไม่เป็นจริงจะทำในบล็อก else อ่าก็คือเงื่อนไขเป็นเท็จเช่นคุณครูบอกว่า ถ้าเกิด คุณครู มีส่วนสูงมากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอ่าถ้าคุณครูมีส่วนสูงมากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจริงก็จะบอกว่าคุณครูหล่ออ่าแต่ถ้าเกิดส่วนสูงไม่มากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคุณครูเป็นยังไงคุณครูไม่หล่ออ่ามันก็จะสิ่งเนี้ยตรงเนี้ยถ้าเป็นเท็จมันก็จะบอกว่าคุณครูไม่หล่อนะครับอ่ะลองไปตัวอย่างดูตัวอย่างครูบอกว่าถ้าเขานะครับเขามากกว่าห้านะครับโปรแกรมก็แสดงคำว่ามากกว่าห้าแต่ถ้าเกิดตัวเลขที่กรอกเข้ามามันไม่มากกว่าห้ามันเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่โปรแกรมก็จะบอกว่าน้อยกว่านะครับอ่านั่นเองนะครับอันนี้ก็คือ เป็นคอนเซ็ปต์คร่าวๆนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเขียนดูนะครับอ่ะเรามาดูโจทย์ของครูครูบอกว่า นักเรียนเนี่ยเป็นโปรแกรมเมอร์ในบริษัทสร้างแอปพลิเคชันสำหรับการฟังเพลงนะครับซึ่งบริษัทแห่งนี้ต้องการแจ้งเตือนผู้ใช้นะครับอ่าเขามีการแจ้งเตือนผู้ใช้นะครับ อ่าว่าไงเอ่ยว่าถ้ามีการต่อฟังเพลงต่อเนื่องกันเวลานานมากเนี่ย นะครับ ว่าเกินไปเนี่ยจะต้องแจ้งเตือนให้ผู้ใช้ฟังนะครับผู้ใช้เนี่ยว่าเป็นยังไงนะครับทีนี้นักเรียนจะต้องเขียนโปรแกรมโดยมีรายละเอียดคือหนึ่ง ให้นักเรียนนะครับรับ input หนึ่งตัวก็คือเวลาในการฟังเพลงถูกไหมเราต้องรับเวลามาดูก่อนว่าผู้ใช้เนี่ย ฟังเพลงเวลาเท่าไหร่ถ้าเกิด ฟังเพลงมากกว่าสี่ชั่วโมงให้แสดงคำว่าอะไรโอ้ อันตรายต่อหู แต่ถ้าเกิดยังไม่เกินสี่ชั่วโมงให้แสดงคำว่าอะไรอ่าขอให้มีความสุข กับการฟังเพลงนะครับ อ่าอันนี้คือเป็นโจทย์นะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวครูมาดูพามาดูตัวอย่างตรงนี้ก่อนอ่าตัวอ่า if นะครับตัว if ตัว if นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนิดนึงอ่าตัวอย่างของครูอ่ะนะครับตัว if นะก่อนที่จะไปเขียน if ก็คือคุณครูบอกแล้วว่าถ้าเกิดเงื่อนไขเป็นจริงก็จะทำนะครับแต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จเนี่ยจะทำในบล็อกคำสั่งถัดไปเช่นตัวอย่างตัวนี้คุณครูบอกว่าเรามาดูว่าจำนวนที่ครูกรอกไปเนี่ยมากกว่าห้าจริงไหมเช่นคุณครูกรอกหก เป็นไงมันก็แสดงคำว่ามากกว่าเพราะ หกมันมากกว่าห้าจริงแต่ถ้าสมมุติครูกรอกคำว่า ผมครูกรอกเลขสี่เข้าไปเป็นไงไม่ขึ้นอะไรนะครับอ่ามันก็จะไม่ขึ้นอะไรเพราะมันไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่คุณครูตั้งไว้เพราะสี่มันน้อยกว่าห้ามันไม่น้อยกว่าห้ามันไม่เป็นจริงนะครับอ่าทีนี้มาดูของตัว if อ่าตัว if นะครับ ถ้าเกิด มากกว่าห้าจริงให้แสดงคำว่ามากกว่าแต่ถ้าเกิดไม่มากกว่าห้าจะแสดงคำว่าน้อยกว่าเช่นคุณครูกรอกเลข อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอ่ะคุณครูยังไม่ได้ใช้บล็อก ask นะครับอ่ะเดี๋ยวครูเดี๋ยวครูใส่ตรงก่อนอ่ะ กรอกตัวเลข กรอกตัวเลขอ่ะเราลอง test ดู กรอกตัวเลขสมมติคุณครูกรอกเลขหก มันก็แสดงคำว่ามากกว่าถูกไหมอ่ะทีนี้ครูลองเปลี่ยนคุณครูกรอกเลขสี่ก็แล้วกันเลขสี่นะครับ เลขสี่มันไม่ได้มากกว่าห้าแสดงว่ามันเป็นเท็จมันก็แสดงคำว่า น้อยกว่านั่นเองนะครับ อันนี้ตัวอย่างของ if กับ else นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาลองเขียนโปรแกรมของเรากันนะครับอ่าโปรแกรมของเราเมื่อกี้เป็นการตรวจสอบโปรแกรมฟังเพลงว่าถ้าเกิดฟังเพลงมากกว่าสี่ชั่วโมงให้บอกว่าอันตรายต่อหู แต่ถ้ามันไม่ถึงสี่ชั่วโมง ก็ให้สนุกกับการฟังเพลงนะครับ ก่อนอื่นนะครับนักเรียนก็เลือก control ว่ามาที่ event นะครับได้เลือกเวนธงเขียวคลิกนะครับอ่าบอกสักนิดนึงว่าโปรแกรมตรวจสอบเวลาการฟังเพลงนะครับเขียนว่าตรวจสอบเวลาการฟังเพลงอ่านะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ต้องรับตัวตัวเวลาครับว่าผู้ใช้เนี่ยฟังเพลงเป็นเวลาเท่าไหร่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็บอกว่ากรอกเวลาในการฟังเพลงนะครับอ่าซึ่งทีนี้เวลาที่ผู้ใช้กรอกเข้ามาเราก็ต้องมีตัวแปรนะครับ เพื่อที่จะมาเก็บค่าของเวลานะครับ คุณครูก็จะตั้งนะครับเมื่อกี้นะครับจากโจทย์โจทย์นะครับบอกว่าอ่าเนี่ยโจทย์เขาจะมีตัวแปรให้เราตั้งเป็น listen time ก็ได้นะครับ ใช้ตัวแปรนี้เลย listen time ครูตั้งเลยนะครูก็ set อ่า listen time อ่าทีนี้ตรงนี้ก็ต้องใส่ answer เข้าไปอ่าอ่ะทีนี้คุณครูก็จะใช้ในส่วนของ control เพื่อที่จะเป็นการตรวจสอบนะครับ โจทย์บอกว่า ถ้ามากกว่า สี่ ชั่วโมง ให้แสดงคำว่าอันตรายต่อหู แต่ถ้ายังไม่เกิน สี่ ชั่วโมง ให้แจ้งเตือนว่าเขามีความสุขการฟังเพลง ซึ่งในส่วนตรงนี้ครูจะใช้เป็น if else นะครับอ่ามีเงื่อนไขสองเงื่อนไขนะครับอ่าทีนี้คุณครูก็มามาเปรียบเทียบว่าเวลาในการฟังเพลงเนี่ยครับมากกว่า สี่ ชั่วโมงหรือไม่นักเรียนก็เอาเอา listen time มาใส่ ตรงนี้นักเรียนก็เปลี่ยนเป็นสี่อ่าถ้ามากอ่า sorry ถ้ามากกว่า stop ก่อนเนาะถ้ามากกว่าสี่นะครับ เราต้องบอกไง โอ้ อันตรายต่อหูเลยเนี่ยฟังเพลงนานเกินไปแล้วเนี่ย ก็บอกผู้ใช้ว่าอ่า อันตรายต่อหูอ่าแต่ถ้าเกิดมันไม่ถึงสี่ชั่วโมงที่เป็นไง เออ สนุกกับการฟังเพลงไปเลยครับอ่าสนุกกับการฟังเพลงอ่าเสร็จเรียบร้อยอ่ะทีนี้เราลองมา test ดูนะครับอ่าตรวจสอบแล้วสมมติผมว่าคุณครูฟังเพลงมาแล้วเป็นเวลาห้าชั่วโมงปุ๊บเป็นไงโอ้เจ้าแม่ก็บอกอันตรายต่อหู สมมติสมมติผมว่าครูอ่าฟังเพลงมาสองชั่วโมงเป็นไงอ่าขอให้สนุกกับการฟังเพลงนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำงานแบบมีเงื่อนไขนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใน อี พี ถัดไปนะครับ อี พี ไปเราจะมาดูเกี่ยวกับการตรวจสอบอ่าตัวเลขกันนะครับ